ครับวันนี้ก็สวัสดีครับนะฮะวันนี้ก็ได้มี พระเครื่องนะครับชุดหนึ่งนะครับได้ปิดไว้นะครับแต่ว่าลูกค้ายังไม่สะดวก มาส่งนะครับหรือว่าไม่สะดวกส่งไปรษณีย์กลัวของหายนะผมก็เลยบอกว่าเอางี้แล้วกัน ส่ง ไลน์แมนมาแล้วกันเพราะว่าอยู่ในเขตกรุงเทพเนี่ยส่งได้นะครับค่าส่งก็เต็มที่ก็ห้าร้อยหกร้อยไม่เป็นไร นะครับเดี๋ยวผมจ่ายเองแต่ เรามาตรวจสอบกันอีกทีถ้าพระมาถึงแล้วนะครับผมจะตรวจสอบให้ดูอีกทีว่า ถ้าพระแท้นะครับผมรับเช่านะครับ นะครับดูเสร็จจ่ายตังโอนตังให้หลังกันดูเสร็จแล้วโอนตังให้เลยแต่ถ้าไม่แท้ผมส่งคืนนะครับอันไหนแท้ผมก็จะแยกให้อันไหนไม่แท้ก็แยกให้ฝากติดตามไปด้วยนะครับเดี๋ยวรอไลน์แมนมาก่อนนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปนี้แต่ถ้าพระไม่แท้ก็คงโมฆะคลิปนะฮะก็ไม่เป็นไรก็ลองติดตามดูนะครับฝากติดตามผมไปด้วยนะครับบอยพระแท้นะครับนะฮะเดี๋ยวรอชมกันนะพี่นะยังไม่มาตอนนี้ก็รอประมาณเกือบชั่วโมงแล้วนะครับนะฮะ เราอยากให้ดูนะครับเนี่ยมาถึงแล้วนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับพี่นะครับเมื่อกี้ไลน์แมนก็มาส่งให้เรียบร้อยนะครับก็นี่ฮะได้กล่องมาเรียบร้อยนะครับดูข้างในนะครับจะเป็นอะไรบ้างนะครับมีพระอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวตรวจสอบนะครับเดี๋ยวผมจะตรวจสอบแกะกล่องแล้วก็ตรวจสอบแล้วดูไปพร้อมๆกันรอเกือบ สองชั่วโมงนะกว่าจะเออมาถึงเนี่ยผมนึกว่าจะไม่มาแล้วก็โอเคถึงแล้วนะครับจ่ายตังค์ผมจ่ายค่าจัดส่งไปเรียบร้อยเมื่อกี้วิ่งมาจาก ทางนนท์นะครับก็จ่ายไปสามร้อยหกสิบหกบาทนะค่าแมสนะครับค่าวินอ่าค่า messenger นะครับที่ส่งของให้นะครับดูเรามาแกะดูกันนะครับว่ามีอะไรอยู่ข้างในนะครับแกะอันตรงนี้เลยนะครับตรวจสอบดูเลยนะ นะครับถ้าพระแท้นะครับผมแกะออกแล้วเช็คแล้วพระแท้นะครับผมก็จะ โอนตังให้เลยนะพี่นะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนเพราะว่าราคาราคานะครับจบกันไว้แล้วนะครับราคาจบกัน โอ้ต่อกันมาก ราคาจบกันไว้ในแชทแล้วนะครับ ไม่เป็นครับ ครับนี่ก็ได้แกะออกจากกล่องนะครับตรวจสอบแกะตลับดูแล้วเรียบร้อยนะครับว่าได้อะไรบ้างนะครับก็มีอยู่ชุดนี้นะครับนี่นะฮะ ทั้งหมดนะครับมีเท่านี้นะที่ส่งมาเมื่อกี้นะครับก็ผมตรวจเช็คแล้วนะวันนี้เป็น พระสมเด็จนะครับพระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับปีหนึ่งห้าอนุสรณ์ร้อยปีนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ไข่ปลาใหญ่นะครับพิมพ์ไข่ปลาใหญ่นะครับ อ่าทองดีครับตรงนี้โอเคนะครับก็จบตามตกลงผมก็ได้เก็บ นี่เป็น พระคงลำพูนนะครับ อันนี้เป็นกุเก่านะพี่นะสภาพหย่อนสวยนะครับหย่อนสวยสภาพหย่อนสวยนะพี่นะกุเก่านะครับก็ พร้อมตลับทองหนึ่งใบนะครับอ่าก็โอเคเรียบร้อยครับพระแท้นะครับอันนี้พระแท้ เต่าพ่อเงินนะครับเต่าหลวงพ่อเงินนะครับอ่าวัดบางคลานนะพี่นะพญาเต่าเรือนพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่เป็นพระเก่ายุคเกจิพ่อเงินเลยนะพี่นะนี่ก็จบให้เรียบร้อยครับนะฮะนี่ก็จบให้เรียบร้อยนะครับแท้นะครับ นี่เป็นพระสมเด็จนะครับระฆังหลังค้อนนะครับวัดระฆังนะครับก็แท้ครับอันนี้ยุคต้นนะครับนี่ยุคต้นเลยตลับใบหนึ่ง นะครับก็โอเคนะครับ หลวงพ่อลีนะครับนี่เป็นพระเครื่องหลวงพ่อลีครับ หลวงพ่อลีครับปีสองพันห้าร้อยนะครับ อ่าหลวงพ่อลีวัดโสกรามนะครับสวยๆครับนี่เลย ปูโต๊ะครับแม็กปูโต๊ะครับอันนี้เป็นเนื้อขันลงหินนะพี่นะสภาพสวยนะครับทองสามห่วงนะครับสำหรับทองสามห่วงครับเออ ก็ จบให้ครับนะฮะแท้ครับ ปู่บุญครับ เมฆพัดครับปกโพพิมพ์นี้หายากนะพี่นะปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับนี่หลังยันนะครับก็แท้ครับผมนะครับก็ขอบคุณมากนะครับได้พร้อมตลับ ก็ ของสุดท้ายนะครับเม็ดแตงหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับนี่สภาพหย่อนนะพี่นะสภาพสึกหน่อยนะสภาพหย่อนหย่อนสวยสึกนะครับก็ราคาตามสภาพนะพี่เนาะอันนี้เป็นตลับเพชรนะครับอ่าโอเคก็แท้นะครับชุดนี้เป็นพระแท้ทั้งหมดเลยนะพี่นะ เพราะพี่เขาบอกว่าเขาเก็บไว้นานแล้วเขาอยากแบ่งก็เลยวันนี้เขาจะใช้เงินนะครับก็เลยเออส่งมาให้ผมก็ผมขอบคุณมากนะครับที่นึกถึงนะครับก็ เดี๋ยวผมจะ ทักไปนะครับแล้วก็เอาเลขบัญชีโอนให้นะครับก็เนี่ยไหลจบไลฟ์นี่นะครับจบจบอ่าคลิปนี้ลงไปแล้วผมก็จะโอนให้เลยทันทีนะครับชุดนี้จบมานะพี่นะหลายแสนนะพี่นะก็บอกตรงเลยว่าหลายแสนนะครับ พระแบบนี้นะพี่นะหลายแสนบาทนะครับก็ขอบคุณมากที่แบ่งปันที่กล้าส่งมาให้ผมก่อนให้ผมตรวจเช็คให้ที่ไว้ใจในตัวผมนะครับเดี๋ยวผมก็ขอขออนุญาตนะพี่นะ จบไลฟ์นะครับเพียงเท่านี้จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเพื่อจะไปโอนตังค์ให้ลูกค้านะครับขอบคุณมากนะพี่นะขอบคุณจากใจเลยเดี๋ยวชุดนี้ผมก็ได้เก็บไว้ต่อไปนะครับหรือว่าได้แบ่งลูกค้าในไลฟ์สดนะครับคอยติดตามได้นะครับใครมีไพ่ดีอยากแบ่งปันนะครับฝากติดตามบอยพระแท้ไว้ด้วยนะครับส่งพระมาได้ทาง ไลน์ ไอ ดี เฟซบอยพระเครื่อง เอฟ ซี เพจนะครับในเพจก็มีนะครับเฟซก็มีขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ